มาดูต่อนะหัวข้อนี้เป็นเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนครับว่าคำว่าการเรียงสับเปลี่ยนคืออะไรคำว่าการเรียงสับเปลี่ยนก็คือการนำสิ่งของนำมาเรียงกันนะคำว่าเรียงแปลว่าอะไรสมมติเราบอกว่าเรามีเติร์ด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 แล้วก็อะไรอีกอะอย่างนี้3อัน นี่คือสิ่งของ3ชนิดนะสมมติว่าเป็นสิ่งของ3ชนิดที่มันไม่เหมือนกันนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะเอาสิ่งของ3ชนิดเนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนกันได้ทั้งหมดกี่วิธีสลับสับเปลี่ยนกันได้ทั้งหมดกี่วิธีสมมติว่าเรายังไม่สนใจอะไรเราก็มานั่งเรียงนะอันนี้วิธีหนึ่งใช่ไหมสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็ดาวแล้วก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมดาววงกลมอย่างเงี้ยสองอันนี้ถือว่าเป็นคนละวิธีกันเพราะอะไรเพราะลำดับมันต่างกัน การเรียงลำดับต่างกัน แต่ประเด็นคือสมมุติเรามีสิ่งของ3อย่างเนี่ยที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะเรียงสับเปลี่ยนกันได้ มากที่สุดกี่วิธี เราก็เรียงสลับไปเรื่อยๆใช่ไหมสลับไปได้อีก สลับยังไงได้อีกเอาวงกลมมาอยู่ตรงนี้มั่ง แล้วก็สามเหลี่ยมแล้วก็ดาว หรือไม่ก็ วงกลม ดาว สามเหลี่ยม หมดยังเนี่ย1 2 3 4วิธีละหมดยัง ยังอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรมาอยู่ข้างหน้ามั่งเอาดาวมาอยู่ข้างหน้าวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมแล้วก็ ดาวสามเหลี่ยมแล้ววงกลมหมดยัง มีอย่างอื่นมากกว่านี้ไหม มีอย่างอื่นมากกว่านี้ไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่มีแล้ว นะ สังเกตดูอันนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งของ3สิ่งที่ไม่เหมือนกันนะเอามาเรียงสับเปลี่ยนกันได้ทั้งหมดกี่วิธี1 2 3 4 4 5แล้วก็6 6วิธีแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งของมากกว่า3อย่างล่ะ4อย่างยังพออดทนที่จะเรียงได้เนาะ5อย่าง ก็เริ่มจะไม่มีความอดทนละ10อย่างตายเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้มันเป็นทฤษฎีเป็นตัวเลขเราสนใจแค่ตัวเลขว่ามีทั้งหมดกี่วิธี โอเคไหม เราจะมีทฤษฎีว่าไงอ่ะข้อที่1ในชีตมันมีอยู่แล้วนะในชีตมีอยู่แล้ว อันแรกเลยก็คือว่าทฤษฎีมันบอกว่าถ้าเกิดเรามีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดเลยนะทุกอย่างแตกต่างกันมีทั้งหมด n สิ่งที่แตกต่างกันเราจะสามารถนำสิ่งของทั้ง n สิ่งมาเรียงสลับสับเปลี่ยนกันได้ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด n fact วิธีนะ n fact วิธีจำตัวเลขไว้นะ ข้อที่1คือ n fact วิธี n fact วิธีคืออะไรมีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่งเอาทั้งหมด n สิ่งมาเรียงสับเปลี่ยนกันจะได้ n fact วิธีเช่นเมื่อกี้นี้สิ่งของแตกต่างกันทั้งหมดกี่สิ่ง3สิ่งเอามาเรียงสับเปลี่ยนกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่3 fact วิธี3 fact ก็คืออะไรก็คือ6วิธี ทันไหม สังเกตนะอันนี้คือทุกอย่างต้องแตกต่างกันแล้วเวลาเรียงต้องเรียงทั้งหมดถึงจะใช้กรณีนี้ได้ โอเคนะ ถัดไปกรณีที่2ถ้าเกิดเราต้องการเรียงสับเปลี่ยนเหมือนกันสมมติเรามีสิ่งของสัก5อย่างแต่เราอยากจะใช้แค่3อย่างเอามาเรียงสับเปลี่ยน มีสิ่งของ5อย่างที่แตกต่างกัน เลือกมาสัก3อย่างแล้วเอามาเรียงสับเปลี่ยนจะได้กี่วิธีตัวนี้จะใช้สัญลักษณ์คืออันนี้ นี่มาแล้วครับ คุ้นไหม NPR คราวที่แล้วเพิ่งเรียนไป จำได้ไหม NPR คืออะไร ใครจำได้บ้างใครจำได้โดยไม่ต้องดู NPR เท่ากับอะไรใครจำได้บ้างแล้วทบทวน อะไรนะอะไรนะ N fact ส่วน เยี่ยม N ลบ R fact คูณอะไรได้ไหม ไม่คูณแล้วเนาะเนี่ยนะ NPR คราวที่แล้วเราเขียนแค่ว่า NPR สูตรมันว่าอย่างไรแต่คราวนี้ ความหมายของมันที่ได้ตัวเลขที่ได้จาก NPR คืออะไรฟังดีๆนะ NPR นะค่าที่ได้จากอะไร มีสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่ง ทุกอย่างแตกต่างกันนะยับนะทุกอย่างแตกต่างกันมีสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งแล้วเราจะดึงมาเพียงบางส่วน ดึงมาเพียงบางส่วนก็คือดึงออกมา r สิ่งแล้วเอามาสลับสับเปลี่ยน พูดอย่างนี้งงไหม มีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่งแล้วเราเลือกมาเพียง r สิ่งแล้วเอา r สิ่งมาสลับสับเปลี่ยน นึกภาพออกไหม เช่นสมมุติว่าเรามีนะเรามีรูปวงกลมมีสี่เหลี่ยมมีสามเหลี่ยมมีดาวนี่คือมีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่สิ่ง4สิ่งใช่ไหมถ้าเกิดเราเลือกมาแค่2สิ่งเอามาเรียงสับเปลี่ยนเลือกมาแค่2สิ่งมาเรียงสับเปลี่ยนก็คืออาจจะเลือกวงกลมสี่เหลี่ยมอันนึงนะ หรือไม่ก็สี่เหลี่ยมวงกลมอย่างเงี้ย หรือไม่ก็อะไร วงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรนะวงกลมดาว แล้วก็ดาววงกลมอะไรอย่างเงี้ยเลือกมาอย่างละ2 2 2แล้วเอามาเรียงสับเปลี่ยน สังเกตอันนี้กับอันเนี้ยถือว่าเป็นวิธีเดียวกันหรือคนละวิธี วงกลมกับสี่เหลี่ยมอ้าวเฮ้ย เอ้ยเอาอันนี้กับอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาตัวนี้กับตัวเนี้ย คำถามสองอันเนี้ยถือว่าเหมือนกันหรือต่างกันก่อน ต่างกันนะถ้าเป็นเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเปลี่ยนไปจำไว้เลยนะถ้าตำแหน่งเปลี่ยนไปถือว่าเป็นคนละวิธีถึงแม้มันจะเป็นวงกลมกับสามเหลี่ยมเหมือนกันก็ตามแต่ถ้า เวลาเรียงคนละตำแหน่งถือว่าเป็นคนละวิธี เข้าใจประเด็นไหม แล้วอย่างข้อนี้นะเราบอกว่าเรามีสิ่งของที่แตกต่างกัน4อย่างแล้วเราเลือกมาแค่2อย่างเอามาเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราเลือกไอ้ตัวนี้มาก็เอามาสับเปลี่ยนได้อีกเอาเลือกนี้มาก็มาสับเปลี่ยนได้อีกสับไปเรื่อยๆคำถามคือเราจะมีวิธีการเลือกแล้วเรียงแบบนี้ได้มากที่สุดกี่วิธี ในที่นี้ถ้าใช้สูตรตรงนี้ก็คืออะไร มีสิ่งของแตกต่างกันทั้งหมดกี่สิ่ง4เลือกมากี่สิ่ง2แล้วเอามาเรียงสับเปลี่ยนด้วยนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่จากข้อนี้จะได้เป็น 4P2 4P2 คือเท่าไหร่4 fac ส่วน4ลบ2 fac ก็คือ4 fac ส่วน2 fac เท่ากับ4คูณ3คูณ2 fac ส่วน2 fac ตัดตัดเท่ากับ แปลว่าเราจะทำแบบนี้ได้ทั้งหมด12วิธี เอาใครงงมั่งเร็ว NPR ตัวแรก ใครงง ไม่งงค่ะอร่อยค่ะ งงไหม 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 งงไหมงงไหมงงไหมไม่มีใครงงนะโอเคนะจำไว้นะ คำถาม2ตัวนี้คราวนี้2ตัวนี้ NFAC กับ NPR 2ตัวนี้เหมือนกันอย่างไรต่างกันอย่างไรตรงนี้สำคัญมากเหมือนกันอย่างไรต่างกันอย่างไร เราไม่สนใจตัวเลขเราสนใจความหมายของมันนะความหมายของคำว่า NFAC กับความหมายของคำว่า NPR NFAC คืออะไร NFAC คือ มีสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งแล้วเอาทั้ง n สิ่งมาเรียงสับเปลี่ยนเลย แต่ NPR คืออะไรมีสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งแต่เลือกมาเพียง r สิ่งแล้วเอา r สิ่งมาเรียงสับเปลี่ยน สรุปมันเหมือนกันยังไงต่างกันยังไงเร็ว สิ่งที่มันเหมือนกันคือ มีการเรียงสับเปลี่ยนเหมือนกัน โอเคไหม มีการเรียงสับเปลี่ยนเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกันคืออันนี้สับเปลี่ยนสิ่งของทั้งหมดแต่อันนี้สับเปลี่ยนสิ่งของแค่บางอย่าง หาข้อแตกต่างให้เจอนะทำไมถึงต้องรู้ข้อแตกต่างเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ข้อแตกต่างเราจะไม่รู้เลยเวลาเอาไปใช้จริงเนี่ยเราจะใช้สูตรไหน โอเคนะ เคลียร์นะสองสูตรนี้เคลียร์นะ ถัดไปสูตรต่อไปสูตรต่อไป สองสูตรนี้ที่มันเหมือนกันอีกอย่างนึงคืออะไรรู้เปล่าสิ่งของ n สิ่งต้องแตกต่างกันทั้งหมดสิ่งของ n สิ่งต้องแตกต่างกันทั้งหมดเข้าใจใช่ป่ะแสดงว่าต้องมีบางกรณีที่มันแตกต่างกันไม่หมดนะ เพราะฉะนั้นสูตรต่อไป สูตรที่3สูตรที่3เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ฟังดีๆนะแล้วพยายามหาข้อแตกต่างให้ได้ว่า แต่ละอันแตกต่างกันยังไงเราถึงจะเอาไปใช้ได้ถูกต้อง นะอันที่3เนี่ยมันเป็นกรณีที่มีสิ่งของอยู่ n สิ่ง ฟังนะมีสิ่งของอยู่ n สิ่งแต่สิ่งของ n สิ่งไม่ได้แตกต่างกันทั้งหมด แปลว่าอะไรแปลว่ามันมีบางส่วนที่มันเหมือนกันอยู่ เข้าใจคำว่ามีบางส่วนที่เหมือนกันไหมอย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าเกิดมีดาวมีสามเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมอาจจะมีดาว2ดวงสามเหลี่ยม3อันสี่เหลี่ยม วงกลม4อันอย่างเงี้ยมันเหมือนกันอยู่ แล้ว เราจะเอาสิ่งของทั้งหมดที่มันมี เหมือนกันเนี่ยทั้งหมดเลยนะเอาทั้งหมดมาเรียงสับเปลี่ยนกันจะได้ทั้งหมดกี่วิธี จำนวนวิธีจะเท่ากับ n fac ส่วนด้วย r 1 fac r 2 fac ไปเรื่อยๆนะ r 3 fac ไปเรื่อยๆมันคืออะไรตั้งใจฟังนะ n fac ส่วน r 1 fac r 2 fac r 3 fac ไล่ไปเรื่อยๆตรงนี้หมายความว่ามีสิ่งของทั้งหมด n สิ่งใน n สิ่งประกอบด้วยสิ่งที่เหมือนกัน r 1สิ่ง r 2สิ่ง r 3สิ่งอย่างเช่น ในรูปนะในรูป30รูป มีดาว10ดวงมีสามเหลี่ยม5อันมีสี่เหลี่ยม6อันอะไรอย่างเงี้ย มันส่วนที่มีส่วนที่ซ้ำกันอยู่ นะแล้วสูตรนี้จะใช้ในกรณีที่เราเอาทุกอย่างมาเรียงสับเปลี่ยน นึกออกไหม เมื่อกี้เราบอกว่าถ้ามี30อย่างเนี่ยมีบางส่วนที่ซ้ำกันเนี่ยเอาทั้ง30อย่างมาเรียงสับเปลี่ยนเลยจะเรียงได้ทั้งหมดกี่วิธีมันจะได้เท่ากับเท่านี้ งงละสิงงไหม ประเด็นคืออะไรรู้เปล่าประเด็นคือเฮ้ยมันแตกต่างจากข้อ1ไหมอ่ะข้อ1กับข้อ3แตกต่างกันยังไง ข้อ1กับข้อ3แตกต่างไงข้อ1สิ่งของทั้งหมดแตกต่างกันหมดเลยไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแล้วเราเอามันทั้งหมดมาเรียงสับเปลี่ยน แต่ข้อ3สิ่งของมี n สิ่งเหมือนกันแต่มีบางอย่างที่มันเหมือนกันมีบางอย่างซ้ำกันแต่เวลาเรียงก็เอามาเรียงหมดเลยเหมือนกัน แยกกันออกไหม ใครฟังไม่ทันบ้างสามอันนี้ อันนี้กับอันนี้เอาทั้งหมดมาเรียงแต่สองอันนี้ต่างกันตรงที่ว่าอันนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยอันนี้มีบางส่วนที่เหมือนกัน ส่วนอันนี้ n ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะแต่เอาออกมาไม่หมดเอาออกมาเพียงบางส่วนเอามาเรียงสับเปลี่ยน นี่คือข้อแตกต่าง3สูตรนี้ ใครงง ใครงง งงไหม ไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะโอเคนะ คลิปนี้ได้สูตรไป3สูตรพร้อมข้อแตกต่างและข้อเหมือน เดี๋ยวคลิปหน้าดูตัวอย่าง นะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำตัวอย่างการใช้สูตร3สูตรนี้ว่าใช้แบบใดแตกต่างกันยังไงโอเคนะโอเคเชิญ